ไอ้นัดมาไอ้นัดมาอื้อหือ
ได้ยินกูไปได้ยินนะไปเลยไป โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไรอีกแล้วเฮ้ยมึงใครเนี่ย
หนึ่งถึงหนึ่งผีโอนสองพัน
นี่นี่พี่โอ๊ตต่อยมันแม่มึงอะนี่นี่พี่โอ๊ต
station ทางไหนครับเออกูจำไม่ได้อ่ะ
หนึ่งหนึ่งวีโอโซน
กินเลย
ไปไปทางทาง
นี่ไง
ไปไม่ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไป station ปะใช่อะ
มีนี่ไม่ใช่เหรอที่มันเราต้องเราต้องวิ่งและหนีเข้าช่องแคบปะ
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ ไม่เราต้องมาสองรอบไม่ใช่เหรอไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ยเจออีกเยอะ
รอบที่แล้วอะอะไรวะเจอเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงอะไรอ่ะ
ไงเข้ามาดิ
เดี๋ยวกูได้ไปฉายมา
มืดมืดอะ
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปดิพี่เดี๋ยวไปดิ
เกือบวิ่ง
โอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยบัง
โอ้ยเดินเดินอีกด้านดิไปอีกด้านเดินไปอีกด้านดิอีกด้านเปล่า
เอาเอา
ไปไปไปดิไปหนีหนีหนี
หนีควายเลยควันมันก็อยู่เฉย โคตรเหี้ย
มันต้องไปต่อไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้
แล้วมึงจะไปยังไงมึงไม่เห็นเหรอมันโดนควันตายอ่ะ
หรือเปล่า อ๋อก็วิ่งฝ่าควันไปไง
อ่ะได้วิ่งฝ่าฟันวิ่งฝ่าควันไปอ่ะ
เนี่ยไงไม่มีควันแล้วเนี่ย
ไม่มี
<laughs>
ไอ้กาก
ศพเอ้ยศพดินศพดินศพดิน
ใช่เหรอเราต้องไปต่อจริงเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย ขวยเก็บซาก สับเปลือปะวะ อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีไม่เห็นมีอะไรกูไปเลย
เฮ้ยมันเดินไกลดันนะ
อ่ะกูวิ่งนะถ้างั้นอ่ะมันมี
ใช่ไหม
stamina ปะเนี่ย
มีมีมีแป๊บเดียวมีมีนิดเดียวอ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว มาไหมนั้นมา
สวย
บาบายาก้าเอ้าไอ้เหี้ยมันง่ายขนาดนี้เหรอ
รอบเว้ย
เอ้า
ง่ายเนาะ
ไอ้ไอ้ด่านเนี้ย
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะเว้ยคือคือกูคิดว่ามันเดินผ่านควันไปใช่ปะมันจะมันจะเจ็บนิดนึงใช่ไหมมันจะเจ็บนิดนึงเสร็จปุ๊บแล้วกูก็จะรอด
ไม่ไอ้ด่านเนี้ยมันต้องมาอีกรอบ
เจ็บเหมือนมดกัด
สรุปกูไปปุ๊บแม่งหน้ามืดหน้ามัวกูกูจะเดินกลับไอ้เหี้ยแม่งอยู่ดีตัวกูสลบไปเลย
<laughs>
ด่านนี้ด่านหมาป่ะเราต้องสอบไปฉายด่านหมาป่ะ
เกลียดอันเหี้ยนี่วะ
ได้ด่านหมา
เว้ย แต่ sanity หมดอย่างเยอะอะหมดอย่างเร็วอะ
คืออย่าไปจ้องหมาดิ
วิ่งกูเจอกูเลย อ้าวแล้วกูจะสู้หมายังไงอะ เนี่ยคนดูให้กูหนึ่งหนึ่ง
<laughs> จ้องแล้วก็หันหนี
ให้กูหนึ่งหนึ่งหมานะเว้ยคนดูอะเฮ้ยหนึ่งหนึ่งผีด้วย กูต้องเปิดอะไรเนี่ยกูได้ยินเสียงหมา กูดูสู้อุ๊บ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 
ใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยน้ำน้ำแอลมอนเต็มเลย
นี่ไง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 
กูไม่ได้อะไรเลยวะอะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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 เบือ
ได้อะไรกันวะ
ไม่มันจะอยู่บนชั้นน่ะที่มันเป็นแบบชั้นๆน่ะ
ก็กูหาอะไรชั้นๆน่ะ
Light and run
หาบนภูมิมึงก็ไม่มีหรอกครับชั้นๆน่ะ
เนี่ย เนี่ยดูดิ
เฮ้ยอย่าขโมยกู
อ่ะ
โอ้โห
ดิ
เต็มเลย
บูลลี่บูลลี่บูลลี่นาโนบูลลี่
<laughs> ดูไม่พูดดิ
อะไรอะ
เดี๋ยวไปครับเฮีย
เฮ้ยกูทำไมตอนที่กู
เฮียระวังไฟช็อตนะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั้น
<laughs>
ไปไปหาหมา
นี่กดกดพีคได้ไอ้เหี้ย อี คิว อี คิว เอา
ผีก็เอง เฮ้ยเฮ้ยมามามาช่วยกูช่วยกู
Energy Bar
เฮ้ยกูเองเพื่อนกูเองกูเองกูเองเพื่อน
ไอ้ยกูเปิดเองกูเปิดกูเปิดอยู่กูเปิดอยู่
กูเองกูเองเพื่อนกูเองกูดูดูดูทางเองเพื่อน ไปแล้ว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 เมื่อกี้ใครปิดประตูไอ้เหี้ยโคตรเลี้ยวเลย
เปิดแล้วเปิดเปิดแล้วเปิด
ใครปิดประตูให้กูอะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว หน้าหลังหลัง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออชิบหาย
อะไรเนี่ยไม่ทำอะไรสองสองไปก่อน อุ้ยอุ้ยไม่เห็นตูมัน
โอ้ยโอ้ยมันหันตูดมันหันตูด
โอ้ยคุยตากูจะบอดไอ้เหี้ยส่องแสงสีเสื้อพวกมึงเนี่ย
ไปดิไปดิ ไล่มึงอะไล่จ้องหน้ากูเหรอ อะไรมึงอะ
โอ้หน้าโอ้หน้าเหมือนมึงเลยว่ะ
เออ หน้ามึงอะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยนี่ไงเขารู้เขารู้เขารู้
อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้แต่ไปหมดแล้วไอ้ เขารู้เหี้ยอะไรมันไม่มีใครมาเอาหรอก
เอาไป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 ไอ้รัฐ
แป๊บนึง
ไอ้รัฐเอาไป
แป๊บนึง
โอ้ยมีกับมือชิบหายเลย
อ้าว
อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุยไอ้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 สัส
อะไรอะไรอะไร
หลบหลบดิ
คุยกูทำอยู่ๆแล้วอยู่ก็มึงก็ มีหน้ามึงลอยขึ้นมา คุย กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยห้องนะห้องนะ
เออเนี่ยหมดเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยอย่าดันกูจะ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 ช็อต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  กูจะมากูทำไมจะมากู จะมาดิ
ช็อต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 
ไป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 เหี้ย
ช็อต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 
ติดอ่างปะวะ
ช็อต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 
อุ้ยเจอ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  หมดยังวะแล้วทำไปกี่อันแล้วเนี่ย
น่าจะหมดแล้วมั้งอันนี้อันท้ายแล้วอะทางนั้นไม่ไม่มีที่ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมกูดึงไม่ออก อุ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้ยอย่าบังอย่าอย่าอย่ากูกลัวกลัว อุ้ย
อ้าวเอ้ยเอ้ย shortcut ว่ะ
มามา
ใครตายหาวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึง
ใครตายหาวะไอ้เหี้ยนั้น
ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยรักเจอเหรอไอ้เหี้ย กูกูได้ดำไอมอนมาเต็มเลยอะ
มันตายได้ไงอ่ะ กูตายวีไอคืออะไรอ่ะ อ่ะ ไม่น่านะวิญญาณมันคุยกับคนไม่ได้นะไอ้เหี้ย ไม่ใช่แหละไอ้เหี้ยหลอกกู มึงอยู่ไหน นะอ๋อ อ๋อ ฮะ อ่ะ ตายตรงนี้ได้ยังไงวะ อ่ะ เฮ้ยตรงนี้มันตายได้ด้วยเหรอวะ ตายยังไงอะประตูหนีบเหรอ ก็ไม่นะ ยัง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 
รอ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 
เฮ้ยไปได้ไปได้มันกำลังหันมา เฮ้ยแต่มันมีอันหน้าขวานะ ข่วยกูก็กูก็ไม่คิดว่ามึงจะเดินตรงไปไอ้เหี้ย
แล้วมันผ่านยังไงนะตรงนั้น
เรียงอายุวะอายุอายุ
เอออายุอายุอายุใช่อายุ
เออใช่ไหม
นี่เด็กสุดไอ้นี่เด็กสุด
แบบอย่างโหดอะ
แล้วใครต่อ
โหด
หนุ่มๆอ่ะหนุ่มๆอ่ะไอ้หนุ่มน่ะ
เนี่ยหนุ่มเนี่ยเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้หนุ่มจอห์น
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
กูรู้คนนี้ชื่ออะไรจอห์นจอห์นคริสตันจอห์นคริสตัน
แต่มันดูเยอะนะ
แล้วก็สองคนเนี่ย คนนู้นนะคนนู้นคนเลย
ไอ้คนนี้คนนี้หนุ่มกว่าคนนี้หนุ่มกว่า
เฮ้
คนนี้ชื่อจอห์นจอห์นคริสตันจอห์นคริสตัน ก็เฮียแล้วกูไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ugly man
เออเออ
โอ้โหด้านนี้จัดไป จัดไปวัยรุ่น
โอ้ย ไป
อ้าวกูต้องทำอะไรวะเนี่ย หา สองสี่
มันปรับ brightness ได้ปะเกมอะ
สองสี่หกสิบสิบสองได้เด้ เฮ้อเลขคู่เกินหมดเลย ไม้มีแปดไม้มีแปด ไม้มีแปด มีห้องนี้มีจำได้ จัดไป
วู้มันไปแล้วหมา
เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้
เฮ้
เฮ้เฮ้
เออได้ยินปะเออ อย่าอย่าเข้ามาพระเจ้าพระคุ้มครองพระคุ้มครองไอ้พระคุ้มครอง
กูไม่เกี่ยว
กูมีพระกูมีพระพระคุ้มครอง เกือบตายแต่ตี้เกือบหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ เฮ้ เฮ้ยกูของเต็มตัวเลยเนี่ยกูต้องเอาไปเร็วๆไปเนี่ย กูต้องเอาไปคืนไหม
ไอ้แบงมาดิ
แบ่งได้เหรอ กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่
กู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 ฮัลโหลทีม
เฮ้ยข่วยเอ้ยไอ้เหี้ย กูเบื่อว่ะ
กูสาววิ่งหนี
อะไร
ไอ้เหี้ยไหม
เอ้า เอ้า
มึงไม่พูดวะ
กูได้อะไรมาบ้างเนี่ย แค่นี้เหรอ กูได้มาแค่สามเองเหรอ อ๋อเนี่ยได้มาสี่
ว่ากูเดาถูกปะ
เหลือสองสี่ สองสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ด
อุ้ยนาโนเดาถูก
เออเหี้ย
นาโนประตูเปิด เอา
สองสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยนาโน
เพื่อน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 กูเองกูเองกู
เอา
โอ้
เองกูเองกูเอง
ยโอ้
กูไม่ไม่แต่แต่แต่เมื่อกี้กูเจอผีแต่เมื่อกี้กูเจอผีแต่เมื่อกี้กูเจอผี
ย ว้าย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้มึงบอกอ้ามึงพูดความจริงเว้ยเพื่อนเพื่อนมึงพูดความจริงเพื่อน ตายบอลนาโน
ไม่ตายไม่ตาย
มันจะตามกูมาเฮ้ยกูได้ยินเสียงมันอยู่
ไม่ตายได้ยินไหม ไม่ตาย หรือว่าตาย ครบแล้ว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 
นาโนช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยครบแล้วครบแล้วกรรมกรได้แล้ว
นาโนช่วยกูด้วย
หนึ่งเจ็ดห้าหกสี่หนึ่งเจ็ดห้าหกสี่หนึ่งเจ็ดห้าหกสี่หนึ่งเจ็ด
นาโน ผีอยู่ในห้องเดียว
ไม่สนแล้วตายก็ตายเร็ว กูต้องรอมันเปล่าวะไม่ผิด ใช่ไหมกูต้องรอมันใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยกูรอแล้วรอแล้ว
ไอ้เหี้ยเรา
ไม่ไม่นาโนกูได้ยินเสียงมึงอะพูดแล้วกูได้ยินเสียงเดินใช่ป่ะกูก็เดินออกไปไอ้เหี้ยผีแม่งวิ่งตามมาแล้วกูก็เข้าไปแอบในห้องทีนี้กูปิดประตูกูจะกูจะล็อกห้องไอ้เหี้ยผีแม่งอยู่ข้างในเว้ย แล้วผีก็แคมประตูและคือห้องแม่งอยู่ในห้องห้องเดียวกับไอ้เหี้ยโอไอ้โยออกไม่ได้
สัตว์
แหด่านนี้
มาให้เราทำอะไรอ่ะ
มันต้อง อ้าว คนถามกูไปไหนเนี่ย กูจะตายเหรอกูได้ยินเสียงมันเนี่ยกูจะตายเหรอ
ออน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 
ยังไงป้ามาไม่ได้มาไม่ได้
จะตายแต่เรื่องเลยเหรอ
เนี่ยมึงไม่มึงเห็นน้ำนี่ปะ เพื่อน อ่ะมึงเห็นน้ำนี่ปะ ถ้ามึงเหยียบมันจะมาหามึง
มันหลอกมึงไอ้ควายใครจะเชื่อมันล่ะ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเดินเข้าไปดิ
โอ้ยใครจะกล้าเดินล่ะ
กับมันร้อนมันจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันโดนควัน
โอ้
ไปก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
ย
ไอ้เหี้ยมันโดนควันพอดี
โอ้ยเพื่อนหนีไปหนีไปหนีไป
มีควัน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 เรารอดเรารอดแล้วเรารอดแล้ว ใช่ป่าวะ มันไม่กลับมันไม่กลับ
รอดป้ามึง
อ้าวรอดรอดเหรอ อ้าวรอดเหรอเฮ้ยรอดไหม รอดไหมรอดไหมตอบกูรอดไหม
รอดแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันทางไหนวะไอ้เหี้ยหลงว่ะ
กูเหนื่อยแล้วว่ะกูเหนื่อยแล้วว่ะ
เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะผ่านวะไอ้ด่านนะ
ลืมก็ลืมไม่ลง เจ็บกับเขาทุหล่นทุลาย น่าจะซับน้ำตาให้เอง อุ้ยเชี่ยอะไรลอย ฮะ
เหรอเพื่อน
เอากูตายเหรอ มันบินไปบินมากูจะรู้ไหมเนี่ยเอาอะไรอ่ะ อ้า
ตายหาหมดแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยกูตายได้ไงอ่ะ
เนี่ยไปเนี่ยรอบนี้มีผีให้มึงวิ่งแล้วเพื่อนเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเริ่มมืดวะ อุ้ยแฮพูดถึงก็มาเลย อ๋อไม่
อุ้ยสัตว์ตกใจหมดเลย
เอา ไปไหนกันหมดอะ มันอยู่ไหนกันวะหาไม่เจออะ กูอยู่ไหนอะ กูอยู่ไหนกูต้องไปไหน เอ้ยผมได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม ไอ้นัท หาหน่อยเพื่อน อยู่ไหนกันเอ้ย